ในประเทศไทยแม้จะมีหลายหน่วยงานที่คอยยื่นมือช่วยเหลือผู้ที่ขาดแคลนและด้อยโอกาสอยู่เสมอ แต่ในด้านทันตกรรมยังคงมีความต้องการอยู่อีกมาก ในกลุ่มเด็ก เยาวชน ผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้มีรายได้น้อย รวมไปถึงพระภิกษุสงฆ์และสามเณรที่ยังเข้าไม่ถึงการดูแลรักษาสุขภาพช่องปากและฟัน ทำให้เกิดปัญหาทางด้านสุขภาพและบุคลิกตามมาอีกมากมาย โครงการร้อยรอยยิ้มเกิดขึ้นจากความปรารถนาที่จะมอบรอยยิ้มให้กับผู้ที่ยังขาดแคลนโอกาสเหล่านี้ ด้วยการนำการรักษา ป้องกัน และให้ความรู้ด้านทันตกรรมไปสู่พวกเขาอย่างทั่วถึง แต่ภารกิจอันอบอุ่นนี้จะสำเร็จไม่ได้หากปราศจากพลังแห่งการให้จากทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นทันตแพทย์ ผู้ช่วยจิตอาสา อุปกรณ์ทันตกรรม หรือเงินสนับสนุน เพื่อให้โครงการดำเนินไปต่อได้อย่างยั่งยืน เพื่อส่งเสริมดูแลช่องปากและฟัน ให้ทุกคนได้มีสุขภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมเป็นครอบครัวร้อยรอยยิ้ม เพื่อสร้างสรรค์สังคมที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุข เพื่อให้ทุกชีวิตได้กลับมายิ้มอย่างสดใสอีกครั้ง ยังมีอีกหลายร้อยหลายพันรอยยิ้มที่ยังรอคอยความช่วยเหลือจากพวกเรา มาร่วมกันสานต่อสะพานแห่งรอยยิ้มให้ไกลออกไป พร้อมด้วยหัวใจที่อบอุ่นและเปี่ยมไปด้วยความหวัง ไปด้วยกัน